ข่าวดีที่เกิดขึ้นทุกวันในโรงพยาบาลนั่นก็คือการคลอดบุตร มาดูกันครับว่าจะมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง
ยอมสันซอยแมงแมง กอดกอด ยอมสันซอยแมงกอดกอด ยอมสันซอย แมงแมงกอดกอด จ้าแปลว่าปองมอตอก่อนนี่กล้านี่แปลฮะ
จำได้หรือยังครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการคลอดบุตร ต้องพูดว่า
ยอม แมง กอด
แปร ปองก้อนนี่กล้าว
มนีแปร ยอม แมง กอด
แปร ปองก้อนนี่กล้าว
มนีแปร
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
ยอม แมง กอด
แปร ปองก้อนนี่กล้าว
มนีแปร
ចាស់អ៊ុយចាស់អ៊ុយអ៊ំគេឆប់ជាញា
มีเรื่องอะไรครับ
អ៊ំគេឆប់ជាឆនក៏បងសានហុគួយកយកូនក៏ផ្លូវគេប៉ាដល់
อ๋อ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวหมอส่งเข้าครูกำเนิด
ហុំសៀមពូហុំសៀមពូអូហុំសៀមពូណាឆនក៏កូនរេបណៅនោះ
จำได้หรือยังครับ คุมกำเนิดต้องพูดว่า
เนยอตาเนยอตา
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
เนยอตา
มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
หนกหนกมอง ฮะ ยอช่วยชาก็โคตรเองกะอ้วนมือร้อนในโต๊ะกันนี้นอกในบู
จำได้หรือยังครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ต้องพูดว่า
ยอช่วยชากะโลเองกะ ยอช่วยชากะโลเองกะ
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
ยอช่วยชากะโลเองกะ